ฮัลโหล สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมวันนี้เราเปิดคลิปไม่นานเพราะเรามีภารกิจสำคัญด่วนๆเลย มือนี้เขามี เซอร์ไพรส์ทีมงานจากห้องฟินแลนด์เฮา
อ๋อ
โดยที่ไอ้บอกแห้งดิ โดยที่บ้าน วันนี้ตุ้ยนุ้ยจะร้องผลงานเพลงอยากเห็นเพื่อแม่ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อนบ้าง
ครับ ครับ
บัดนี้แม่ตุ้ยนุ้ยมาหาแล้วถ่ายมาประแจวตอนนี้อยู่ที่
อ๋ออ๋อ
มาประแจวเสียเจ้าไปรับเรามาแล้วก็เสียงเราไว้ในใส ดี
ก็ มันต้องออกมาฟังพี่โลดเฮ้ยฟังนี่ก็เห็นนี่แหละหรือว่าไปในห้องก่อนอยู่เนี่ยอุ้ยอยู่ในห้องคุยเข้าไป
อัน เดี๋ยวจะบอกหรอกให้เจ้าไปรับเรามาบอเพลงเดี๋ยวเขาจะบอกดอกเพลงอัน
อ่า
ผู้ไทยเราจะไปรับเราเลยให้เราไปขึ้นไปลงทานนั่นดีบอ นั่นก็เบี้ยไปสวัสดีบอ
ก็ได้ก็ได้
เออ
ก็ได้จังลงมาจัง
ต้องไปให้คนเห็นดิอย่าโปะอะไรเด็ดขาดดิ
โอเค
เพลงไหนดี
เอ้ยเราใส่แมสเราใส่นี่เราก็น่าสิคุ้มอยู่ดอกเห็นก็ขึ้นเฮียนโลดนะก็ย่างเขาอยู่เฮียนป้าแจ๋วอยู่หุ่นบ่ ก็เฮาก็เข้าเฮียนโลดก็ขึ้นไปทางบ้าน
คือวันนี้แม่น้องตุ้ยนุ้ยจะมาเซอร์ไพรส์บนเวทีผลงานเพลง อย่างเงินเพื่อแม่เป็นแผนของพี่ว่าเฟนแลนด์กับพี่ว่าเซนเราไม่รู้เซอร์ไพรส์เลยเรามาแบบ
บ่ฮู้พร้อม
นี่เลยมาแบบ บ่บอกไผเลยมีแต่ฝ่ายกับพี่พาวรู้สองคนเจ้าก็เพิ่งรู้แต่ว่าฝ่ายเจ้าไปรับแล้วก็
โอเคโอเค โอเค อ่า
ทำภารกิจ นำมาให้ได้ห้ามผิดแผนห้ามจับบ่ได้เด้
โอเคโอเค โอเคโอเค
ผิดโป๊ะแตกบ่ได้เด้พี่น้อง
จัดไปครับจัดไป
เรามารอดูกันว่าวินาทีแม่ของตุ้ยนุ้ยขึ้นเวทีไปเซอร์ไพรส์นะครับผมมันจะเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับผมโอเค
ครับเบิ่ง
เดี๋ยววางแผนครับบางหน้าแป๊บนึงพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันเลยมา จีเกิดยังคืนแล้ว น้ำตาสีไหลบอนะครับผมแม่มาหาถึงเวทีน้องตุ้ยนุ้ย Channel นะครับผม
ครั้งแรกพวกครั้งแรกพร้อมนี่ครั้งแรกที่แม่เพิ่นมาเบิ่ง
แมนครั้งแรกที่มาเหยียบบนเป็นกลุ่มปิดไลฟ์สดมาดู
แม่น เออแม่น
ลูกชายเพื่อนเด้โอเคพี่น้องเดี๋ยววางแผนแป๊บนึงนะจ้า
ครับผมพี่น้องตอนนี้บ่าวนอนนากะ จะไปรับเนาะครับไปรับแม่ ของตุ้ยหนุ่ยนะครับเนาะ เพิ่นให้มาแอบอยู่ทางบ้านก่อนเนาะครับพี่น้องจังใดเอาไปเบิ่งบรรยากาศกับ บ่าวนอนนาครับได้รับภารกิจจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะครับเนาะไป เดี๋ยวพี่น้อง กำลังเดินทางไปบ้านป้าแจ๋วเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ไผหูครับพี่น้องเดี๋ยวต้องไปรับมานี่ก่อน ก็ แอบสุดชีวิตครับพี่น้อง ตอนนี้ เป็นภารกิจสุดลับของบ่าวนอนนาครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่ ภารกิจจากบ่าวนอนนาครับ ตาเอ สวัสดีครับ ภารกิจจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เดี๋ยวถึงมารับนะครับ
มารับเปลี่ยนเอารถ
แมนครับ มามอไซค์อ่ะโอ้
อันนี้ไปเบิดบ่ล่ะ
บอเอา ผู้ใหญ่บ้านบอกมาผู้เดียว เจ้าตัวข่อยผู้ใหญ่บ้านคือว่าแม่มาผู้เดียวว่าซั่น
ผู้เดียวสิ
อ้าว
พาลูกต้องไปเบิ่งยัง
อ้าวบ้านนี้จังไดเนาะบ้านนี้เดี๋ยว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  บ่เดี๋ยว พ่อต้องไปชุดพ่อต้องขึ้นไปอยู่ทั้งบ้านก่อน เดี๋ยวแอบไปนั่งนัดคุยกันกับผู้ใหญ่บ้านว่าหั่นอุ้ยไปหู ก็เลย ช่วงนี้กำลังขึ้นเปิดตัวอยู่ เดี๋ยวสิแอบไป จานเคน คือให้กระเป๋าคือแต่ว่า
เสริมสวยแล้วหนึ่ง
เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพอกันน่าจะไปเอาซาเล้งอีกนะครับเนาะ เอาซาเล้งมาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ กำลังสีมารับเนาะครับเนาะรับ ภารกิจลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อุ้ย อุ้ย นาริตะ
ทีนี้ดิ
นาริตะ นาริตะ
ไปนอนเลย
ไอ้หยังลูกหึ
แม่สะลองถอกันโอ้ย นายเนาะเบิ่งเนี่ย
บ่ต้องรับบ่ต้องรับ บ่ต้องรับบ่ต้องรับ
เป็นร้อยสายเลยเด้มื้อนี้
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย โทรมาพี่น้อง
เบิดมือเลยเปิดกล้องปกติเพิ่นสิบ่โทรมื้อนี้เพิ่นสังเกตแนวใดบ่
โอ้ย ไอ้
ขึ้นเย็นมากๆแต่ว่า
ไอ้ตุ้ยก็โทรมาพี่น้อง โทรมาหา แม่เนาะไอ้
เป็นสงสัย เครียดกันโทรมาหาหนู
เอาคือที่สงสัยแต่ว่าเกินๆนี่นี่ บ่น่าเกินนะอุ้ยไปหูแหม
แม่รถมาบอกกัน
พยาบาล บ่เพราะไอ้พ่อนี่ก็บ่ฮู้คือกันก็เก็บเงียบมานี่ก็ แอบพยาบาลมา เออ นี่หมาหน่อย
หนาว
อืม อาตาเอ๋บ่หนาวบ่ลูก จูจู คักแท้เนาะก็อยู่กับลุงเพิ่นนี่เนาะ อืม
กินเบิดบ่เรื่องให้กินเบิดอ่ะ
บ้านนี้บ่แม่นไอ้ บ้านนี้ติดงอมแงมนี่บ้านนี้ บ่ให้เบิ่งบ่
ไปแล้วเนาะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องมาอยู่นี่ก่อนมาอยู่นี่ก่อน เบิ่งใส่ใส่ ตุยหนุ่ยโทรมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปเขาอยู่เขาอยู่เข้าไปเข้าไป
สวัสดีครับ
แอบเซอร์ไพรส์ยายแอบเซอร์ไพรส์พยาบาลเพิ่นสิเซอร์ไพรส์ตุ้ยนะ
เออ
เออบ่ฮู้
เอามามามาหานั่ง
นี่พี่น้อง
นี่ดาวจังเฮือน
ไป เขาไปรีนี่ค่ะเดี๋ยวสิขึ้นมาเอิ้นเนาะพี่น้อง กะนี่ครับพี่น้องเซอร์ไพรส์ตุ้ยหนุ่ย
เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นเว้าอยู่ว่าแล้วสิมาเด้นี่ว่าซั่น
อือ
แล้วขับรถอยู่เพิ่นว่า เพิ่นนั่งอยู่แล้วกัน
มุ้ยไผฮู้เด้พยาบาลบอกเจ้าไปถ่ายคลิปมาให้ข้อยเด้อว่าซั่นแล้วก็เจ้าไปรับเพิ่นมาว่าซั่นว่าก็สิถ่ายคลิปก็แอบก็สิแม่น
ถ่ายคลิปไปให้เล่าบ่เดี๋ยวนี้ โอ้
ไอ้ได้รับภารกิจจากพยาบาลน่ะนะให้ไป
เออถ่ายคลิปไปให้เล่า
แอบ แม่นได้รับภารกิจไปรับเพิ่นมาไว้ที่แอบอยู่ให้เพิ่นเห็น
คือแสงออกข้างหลัง
โอ้ยเห็นชัดอยู่ชัดอยู่ยาย กะเดี๋ยวบ่าวนอนนาสิลงไป เตรียมการกับพยาบาลต่อนะครับเนาะ
ถ่ายเอากลับขึ้นไปเพิ่นที่ละบัด
โอเคครับพี่น้อง
เอาคือไปนั่งฝุ่นคือว่ามา
จอดท้ายแล้วจอดท้ายแล้ว
เดี๋ยวไปมองสัญญาณก่อน เปิดแฟลชที่หรอ
บัวข่อยถ่ายเลยเรียวๆพี่น้อง โอ้ยเบิ่ง
ตอนนี้กำลังจะไปรับแม่น้องตุ้ย
<laughs> โอ้ สุดกับฝ่าวแต่งลงเวทีบางหันนี่พี่น้อง
ลงปุ๊บ เปลี่ยนเลย
โอ้ บนสิตื่นเต้นก็เจ้าตู่มันบ่วางแผน
แมนแมน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไปคุณแม่เฮ้า จะได้ขึ้นแล้ว
มาถ่ายอันนั้นถ่ายคลิป
มันหูได้ได้บ่แอบ
หูแดงไหนเอาให้แม่ถามเจ้าเอา
เครียดกับโทรมาหาหนูบ่ค่ะ
มันว่าเพิ่นขับรถว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวไปกินข้าวใส่ถาม
แหวนหน้ามีหน้าไปหน้าหมูจะรหัสเจ็ดแม่
บ่
มึงสิไปกินไสเขามันถามน้อง
บ่รู้เรื่องเลย
มึงสิไปกินร้านใดเขามันถามน้องในโทรศัพท์
อันแม่ตั้งถามคน
มึงสิไปกินข้าวร้านใด
ยิ้มไปเปย
นี้โทรมาขอเงินอ้าย ขอเงินแหน่
คอยมันคือกันบ่
ขอเงินแหน่ซั่น
เพราะว่าสิไปซื้อหมูกระทะร้านโปรด
อันพากันโสกันอยู่ได้ว่าสิไปกินนั่นก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านผสมอันละเพิ่นแฮ่งบ่เสีย
มันบ่เสียดอกมันว่าสิมาคักๆกันว่า
แต่สิไปกินร้านใดอยู่นะ
อันโทรมาเปิดกล้องตลอดเลยเท่าบัดนี้แล้วบ่ทันได้ว่างอยู่นี่ว่างแล้วก็แม่ก็บ่รับแล้ว
เอ็นเขียนขึ้นมาแล้วนี่
ไป คุณแม่ เป็นไรตื่นเต้นป่ะจ้าจะได้ขึ้นไปหาลูกชายมื้อนี้
โอ้ยตื่นเต้นหลายเขาก็กินบ่ลง
ฮะเขากินบะลดยังไห้เด้อ
โอ้ยก็กินบ่เลีย
บ่เหลือ
นี่อีหนูเขียนขึ้นมาแล้วนี่นั่งนี่
เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นเพลงกันเลยเนาะจะลงไป
อืม
หนาวคักหนาวแน่นแม่ก็ค่อยขี่รถก็คือเทิงลูกและตัวลูกก็พ้องกันว่าลูกโทรปกติแม่บ่ตั๋วลูกแหม
อืม
แม่สิเป็นคนบ่ตั๋วลูกว่าเนี่ย
มันโทรมาหนักกับผิดสงสัยแล้ว ลูกก็สงสัยแม่
แม่น
เป็นว่า
แต่ว่าลูกคือสิไปหูวะ สงสัยเราจะต้องถามนางเฉลยบ่เนาะคือหูสินะ
ต้องถามตุ้ย ต้องถามตุ้ยว่าลูกมา
เพิ่นว่าอัน
ก็คือยังมีเส้นนี่ล่ะ
ได้จั่งใด
มีเซนส์เหรอ
มั้ง
แล้วสิมา
ผมเอ้า
คือสิมีถึกมือเท่
คักๆ
เอาก็โทรมา
นักกระลองคือมือนะเพลงเนาะมันปะครับ
โทรมาปกติบ่รับแล้วก็มัน
วันนี้คุณแม่มาเซอร์ไพรส์นะฮะ
บ่เพิ่นสงสัยแต่มื้อวานนี้แล้ว
อืม
มื้อวานนี้ก็โทรแม่ถ่ายรูปบ้านมาเบิ่งกันน่ะเจ้าอยู่ไสถ่ายรูปมาเบิ่งกันน่ะแม่ก็ถ่ายไปให้เบิ่งถ่ายรูปหน้าบ้านมาก็ได้แม่ก็ถ่ายไปให้เบิ่งก็แล้วไปมื้อนี้บัดนี้โทรเอาโทรเอา
มันว่า มื้อนี้ก็ว่าจังไดก็เพิ่นมาคักๆว่าซั่น
แม่ก็ว่าแม่มาตลาดอันมาซื้อเอาห้ำให้งัวซื้อห้ำให้ไก่อันสิพากันไปไสแม่นบ่น้อเพิ่นว่า แม่ก็เลยว่าเอ้าตุ้ยคือว่าสิเล่นนั่นอิหยังมื้อเนี่ยเอ้าเจ้ารู้ดีอยู่เจ้าคือสิมาถามเจ้ารู้จักอยู่แม่นติพะนะ ว่าให้แม่ว่า แม่ก็เลยอ๋ออิหยังนี่แม่ก็สงสัย แม่ก็เลยฟ้าวทักหาเธอนั่นล่ะเนาะ
อืม
อันตุ้ยรู้จักอยู่ติแม่ว่า
มาแล้วเด้อค่ะ
แล้วว่ามีผู้ใดรู้จักอีกหั้นนะแม่ก็บ่ได้เว้าไสอีกหั้นนะมีแต่ สิรู้ได้จั่งใดเว้ากันกับป้าแพ้วเอ้ยป้าอั่นแจ๋วเพิ่นบ่แม่นอั่นผู้ใหญ่บ้านเอาโทรศัพท์ไปให้ลงอั่น
บ่ไกลกัน
งานติ
บ่ได้
บอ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 
หา
บ่ได้คุยกันดอกมื้อนี้กับผู้ใหญ่
ข้อความมันดีดขึ้นจั่งซี้
บอ
บ้าน
น้ำพระราชาสั่งพระราชาสั่งโดนแล้ว
เพิ่นว่า
เดี๋ยวหูดอกเดี๋ยวเนี่ยจะหูดอก
แม่น รุ่นนี้จักเหลือตัวลูกเด้อพี่น้องเอ้ยเหลือตัวลูกอันปกติสิเป็นคนบ่ตั๋วลูกแหม สิบ่ตั๋วมีหยังสิบอกแล้วบัดนี้สิรับโทรศัพท์เพิ่นตลอดบัดนี้เพิ่นโทรมาเป็น20 30สายบัดนี้เหลือตัวลูกแหม
วางแผนพี่น้องทุกไปหาเพิ่นแม่วันนี้สีบางบ่ว่าซั่นอุ้ยเบิ่งกันได้ว่าซั่นเพิ่นน่าฉีดวัคซีนมาสั่งเลื่อนบ่นี่
แม่นแม่น
เลื่อนฉีดวัคซีนที่จะมาหาลูกชายได้พี่น้อง
เข็มสอง
เลื่อนฉีดวัคซีนอย่างดี
ทำเพื่อลูกอย่างขนาดเด้อรอบนี้แม่ขับรถมาแต่สารคามมากับน้องคอยขี่รถมา
คืนนี้นอนที่นี่พี่น้องเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
หลานมากินข้าว ไผมาแหน่หลาย โทรมา
กินร้านใดกินร้านใดมันก็ซออยู่นั่นล่ะ
เว้ากันอยู่ช่วงที่มาแม่กินข้าว มึงดูจะเหลือตัวบ่
<laughs> เออหมอลำกูนี่ก็ได้
คนน่ะเพิ่นเป็นแม่นั่น หรือแม่หลอกนั่นน่ะหรือในนั่งหลอกว่าบ่มีมันนี่บ่มีแม่ไงเห็นหลอกนั่ง แต่ว่าหนานั่งคืนนี่ให้ยางอยู่หนานั่งเป็นคืนๆเดียว
คือแม่อ่านเบิ่งนิสัยลูกออกอยู่ เพิ่นเป็นคิดตั้งแต่ออกมาร้องเพลงที่แรกแล้วเพิ่นเป็นบ่เต็มร้อยนะ เพิ่นสิคิดแล้วแม่คือบ่รับสายแม่อยู่ไสแม่เฮ็ดหยัง
ไปแล้วบัด
เจ้าคือยิ้มพยาบาล
ฉันรุ่นคอยรุ่นพยาบาลนั่นน่ะ
แม่นี่รุ่น
แห่งญาติโปเตียกอยู่ แห่งบ้านมันโทรมาดูนี่โอ้ยหูสะนองหูสะนองสันดอกภาษาไม่ได้บอกใครดิปลาเจียวกับบ้านบอก
ข้อยว่ารู้ก็ อั้นบ่อยู่ดอก
กดดันคือกดดันตอนนี้อยากรู้ว่า ผู้ใดรู้ ตุ้ยรู้ได้จั่งใดกันเดะ
นั่นก็เว้านั่นล่ะเมื่อนั่นล่ะ
อาจสิสงสัยซื่อๆนั่นล่ะครับอาจสิสงสัยซื่อๆเออ
เดาไหมน้ำล่ะคือพ่อไหมน้ำล่ะ
อาจสิสงสัยซื่อนะครับ
มันบ่แม่นสิไปกินข้าวร้านใดก็บ่บอกเพิ่นว่า
ก็
สิมาพี่เราขับรถมื้อเช้า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เป็นหนาวแต่ว่า
ไป
นี่นะ ให้เราพี่น้องแผนการอันแยบยน จักสิแยบยนบ่แยบยนเท่าไหนกะ
ค่ะคือ
อ่ะพี่น้อง
นี่ขอแบบเต้นหน่อย
เจ้าวางแผนดีๆเนาะเจ้านี่เนาะ
อยู่แค่ไหนตุยเด่นเป็นเด็ก
นั่งบริคือตอนนี้นั่งคือสัญญาคือนั่งคือน้ำเหนือเพลงครับ ตอนนี้กำลังคือน้ำเหนือเพลงอยู่เนี่ย ไป
ไปแล้วพี่น้องแผนการ
เอาหน้ากากออกเนี่ย
แม่ต้องให้ขอ ส่งรายเดือนมารอ
ยิงข้างหลังข้างหลัง
ผมขอให้แม่ สบาย ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้ หน่อย อาหารอร่อยถูกปากแม่ยามใจ งานหนักงานเบาจ้างให้เขา
เรียนเปลี่ยน
กับแม่ก็
แรงเปลี่ยนไม่ใหม่เนี่ยเปลี่ยนไม่
เพียงวันลูกคืนมา ได้เห็นแม่ มี สุขใจ มอบให้กับคุณแม่ทุกท่านนะครับผมสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดงานอยู่ทางไกลนะครับผมก็ได้มีโอกาสกลับบ้านเนาะนะพี่น้องก็ส่งงานปีนี้ให้กับแม่เนาะนะครับผม ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พัก ขอบคุณครับผม ขอบคุณอะไรด้วยนะครับผม วันนี้กับ ไกลบ้านเนาะว่าแล้วว่ะ ว่าแล้วยังไม่ว่าแล้ว นั่นเอา ไปว่าแล้วว่าไปตู้หาพวกเรา มีร่างสังหรณ์ตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วถามว่า ขี่รถไปใส่ไปกินข้าวบ้านผู้นี้กัน กินข้าวใส่ กินข้าวแล้วเจอกันเรื่องมาเรื่องมีกันเที่ยวนี้ความนี้เพราะว่าเขาเป็นคนเราเวียงกันแล้วเขาอยากรู้เขาต้องรู้ได้บัดนี้คุ้มโทรหาพวกเราจักเทียโทรเพื่อว่าสองสามคนนี้อยู่ใส่วะสิพากันมาเสื้อไว้เทียได้รู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
บอกมัน
คือรู้
ฮะ
คือรู้
บอกมันมีลางสังหรณ์ในใจแล้วมันรู้แม่นครับ
มีลางสังหรณ์มีเซนส์ว่าแม่จะมาหา
ตั้งแต่เที่ยงแล้วถามไอ้เคสเบิ่ง
วันนี้นะครับผม บอสสองบอสเอาคุณแม่มาเซอร์ไพรส์เพราะว่าวันนี้ร้องเพลงหยาดเหงื่อเพื่อแม่นะครับผมก็เลยเอาแม่มาเซอร์ไพรส์ต่างมาเยี่ยมลูกไส้พร้อมเป็นครั้งแรกบนเวที นะครับผมดีใจป่ะแม่
จ้าดีใจหลายๆมื้อนี้ <laughs> ดีใจจนสั่นพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าสิมาเสีย รับมาจังได ผู้หนึงขับรถอยู่เนาะก็ยังว่าสิมาเซอร์ไพรส์สิให้รับจังไดเดี๋ยวนี้ เท่านั้นเหลือตัวลูกเด้อพี่น้องลูกโทรมาเบิดมื้อเหลือตัวลูกบ่เคยตัวลูกจักเทื่อพี่น้องนี่
ครับ เพลงใดวันนี้รู้สึกยังไงตุ้ยนุ้ยแม่มาหาวันนี้ถึงเวที
ก็รู้สึกดีใจนะครับผม เพราะว่ากับบ่ค่อยได้มีโอกาสกลับบ้านเนาะก็เฮ็ดแต่งานนะครับ หาเงินเพื่อที่จะ สร้างบ้านแต่ว่าตอนนี้ก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับผมเหลือแต่ซื้อหลังเก่าแล้วเราก็จั่งดำเนินต่อไปนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากนะครับผม
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเอาไปยืนข้างแม่ลูก ในใดกับ แม่มาฮอดจอดถึงแล้ว ตุ้ยมีหยังอยากสิบอกแม่บ่
ครับ
บอกให้พี่น้องฟังนำ
มีอะไรวันนี้พูดผ่าน บ้านแสงทองฟินแลนด์ครั้งที่32ได้เลย
วันนี้ก็ดีใจนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอยให้กำลังใจกับติดตามผมมาโดยตลอดนะครับว่าหันก็ร้องเพลง การในใจจะหายได้จะหายได้ก็สิร้องเพลงบ่จบ ก็ ร้องได้อยู่ครับผม วันนี้ก็ดีใจแม่มาหาเนาะก็ อยากบอกว่า ถึงเขาสิ บ่ได้ร่ำรวยเนาะ แต่ว่าเขาก็ มีความพยายามนะครับผม เรียนจบมาอันเมื่อกี้น่าจะเป็นจากชีวิตจริงเลยนะครับผมเรียนจบมา อยากเรียนต่อแต่ว่า แม่ถามว่าแม่มีเงินส่งเรียนบ่มีครับผมแต่ว่า ผมคิดไปกว้างกว่านั้นว่า มีเงินส่งเรียนแต่ถ้าเราไปเรียนแล้ว ภาระที่จะตามมามันจะมีอะไรบ้าง รายจ่ายต่างๆค่าห้องค่าอะไรต่างๆมากมายนะครับ แต่ถ้าเขาคิดว่าอยากสิเรียนมีเงินเรียนเรียนก็ได้อันนี้คือแม่เรามีอยู่แม่เราบอกว่าแม่มีเงินส่งเรียนอยู่เด้อ ผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกแม่เดี๋ยวอัน ถ้าเรียนไปมันก็สิมีปัญหานู่นนี่นั่นตามมาอาจจะค่าห้องค่าเดินทางค่าอยู่ค่ากินค่ากิจกรรมนู่นนี่นั่นต่างๆผมก็เลยตัดสินใจ ทำงานนะครับผมไปทำงานแบบโดยที่ ไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับเขายังไงไปอยู่กับใครเงินติดตัวเราไป บ่ถึงพันประมาณ500เงินติดตัวไป500พร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่งก็เดินทางไปทำงาน ก็ พอไปเฮ็ดงานก็ อดทนหาเงินเก็บอย่างเดียวครับมีทำได้ก็กินทำนั้น ก็ส่งกลับบ้านแม่เรื่อย มีหลายส่งหลายมีหน่อยส่งหน่อยตามสมควรนะครับผม ก็ดีใจนะครับผม บ่คิดว่าจะได้ว่าจะไม่ร้องเพลงนี้มาให้สิกันนั่นเนาะแต่สมัยร้องอีเฮียนแม่เราเห็นว่าโอ้ยร้องเสียงสิบ่คือหรอกอย่าไปหาร้องหลายคนมัน
ครับ
ถึงเราเฮาร้องบ่ม่วนแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้แฟนคลับมีรอยยิ้มเฮาก็ดีใจแล้วนะครับขอแค่ทุกคนมีรอยยิ้มผมก็ดีใจแล้วนะครับผมวันนี้ก็ดีใจที่แม่มา ก็ อดเอาเด้อเดี๋ยวสิได้อยู่เฮียนใหม่แล้วแฟนคลับเพิ่นสนับสนุนบักหลายเลย
ครับ ให้คุณแม่กล่าวอะไรสักนิดนะครับผมกับแฟนคลับแล้วก็ลูกชาย
จ้าคุณแม่ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ FC สุผู้สุคนทุกสารทิศแล้วก็ ครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็บอสแพรวพราวนะคะที่ให้โอกาสตุ้ยนุ้ยมื้อนี้ได้มีโอกาสดีๆที่สิได้เฮ็ด ให้ได้สร้างครอบสร้างครัวได้สร้างบ้านได้สร้างทุกอันทุกอย่างที่เพิ่นต้องการเด้อพี่น้อง ก็ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดบ่ได้ก็คือ FC ผู้เพิ่นสนับสนุนตุ้ยนุ้ยแล้วก็น้องเคสเพิ่นสนับสนุนเพิ่นติดตามตลอดมาพี่น้องตั้งแต่ตุ้ยนุ้ยเข้ามาอยู่ในวง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามาอยู่บ้านพักแพรวพราวแสงทองในครั้งแรกเพิ่นผู้เพิ่นติดตามมาตลอดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ เสียงเป็นเรื่องเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องตุ้ยแล้วก็คุณแม่ค่ะ
มื้อนี้ ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เอาอันมาไล่อันนี้ให้แม่ได้เนี่ย
โอ้ สมมากไก่อยู่ตัวคล้องให้แม่ที่ละลูกเออ
โอ้คือมีมาไล่บ่ได้ร้องเพลงคือมีมาไล่อ๋อ
ค่ะ <laughs>
วันนี้ก็ดีใจมากครับผมที่คุณแม่มานะครับเท่ากับว่าคิดว่าบ่ฝันคือกันว่ามื้อหนึ่งเขาสิได้มาอยู่จุดนี้จังซี่เนาะมีเงินเดือนมีหัวหน้าที่ดี
ค่ะ
เก่งผิดหม่องกัน ไปได้บ่ไกลหรอกครับผมแต่ว่าอันนี้เท่ากับต่างคนก็ต่างมาเจอกันก็ต่างคนก็ผลักดันซึ่งกันและกันก็มาถึงจุดนี้ได้นะครับมื้อนี้ก็ ผู้ใดที่มีแม่อยู่ก็ พยายามฮักแม่ให้หลายนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดแม่เทพด้วยครับแม่นบ่
ค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดแม่เทพด้วย
4 ธันวาใช่
ครับ
แม่ที่จริงแม่เทพแล้วบ่เคยมีวันเกิดนะคะเพราะว่าเพิ่นแจ้งเกิดผิดเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันบ่แม่นวันเกิดแม่เด้อวันที่4แต่ว่าก็เป็นแค่อยู่ในบัตรประชาชนซื่อๆนะคะเขาก็เลยบ่ได้ฟิกเพราะว่ามันบ่แม่น วันเกิดที่แท้จริงแต่ว่าก็แค่วันเกิดในบัตรประชาชนนะคะนั่นยังบ่บอกเรื่องแม่แล้วให้ได้สู้บัดนี้อืม <laughs>
เอา สำหรับพี่น้อง วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณมาไล่ขอบคุณชุดทีมงานทุกคนนะครับมื้อนี้เราได้มาเข้ากับแบ่งปันกันไปไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์นักดนตรีช่างแต่งหน้าทีมอะไรต่างๆนะครับผมกับน้องเคสกับพากันบอกกันหลังปันกันว่ามื้อนี้เขาได้มาไล่เท่านั้นเรื่อยๆเขากับแบ่งให้ทีมงานนะครับผมแบ่งให้ทีมงานช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนคลับฟินแลนด์นะครับผมแฟนคลับพี่เคนะครับผมที่ติดตามผมกับน้องกับทีมงานทุกคนนะน้องเคสบอกเอียงกับแม่วันนี้ เอาคือดีบ่พอ
อยากอายเปล่าติลูกมีอะไรไหมคะ
อันนี้นึงก็ได้
ไม่มี
ค่ะ
นิดนึง
นิดนึงค่ะ
เอารู้สึกยังไงอันที่ไอว่าอันว่าที่มาแต่
ก็รู้แล้วนะว่าอันว่าสิมาที่ว่าโทรหาบ่ติดนั่นนะ
โทรหาบ่ติดอะโทรหาบ่รับกูละนายซุ่มนี่จะว่ามันสิมัดสงสัยเฮ็ดอีหยังว่ากูสิเซอร์ไพรส์สู โทรหาแม่อยู่เบิดมือฮู้ว่าอันสงสัยว่าเฮาสิเซอร์ไพรส์น่ะนะแต่เป็นมันคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฮู้ว่าเฮาสิเซอร์ไพรส์น่ะบ่จอบหาว่ามันสิเซอร์ไพรส์หยังกูว่าก็คือบ่อยู่ซื่อๆให้เขาเซอร์ไพรส์โลดนั่นน่ะอันโทรหาแม่เบิดมือบัดที่นี่ อ่ะ
ฮะ
ฮะ โอ้ยยุ้ย
โอ้ยลูกไผ่มาไงเถอะ
<laughs> บ่เป็นอย่างเนาะอ่ะกะเดี๋ยวให้น้องลงไปดูแลคุณแม่พากินข้าวกินน้ำมาหอดจอดถึงแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ